ดูค่ะ ดกมาก เห็นไหมคะ ดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดก ดกเยอะๆเลย <laughs> นี่ก็ดกค่ะเลย งากองเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรที่สวนคะ ก็พาทุกคนมาเก็บ redcurrant นะคะ เพราะว่ามันสุกแล้วค่ะ แล้วนกก็กินไปเยอะแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามันเข้าตรงไหนนะ มาเก็บวันนี้เลยค่ะ มาเลยนะคะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ดกมากเลยค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออน Mala Lifestyle ด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปดูรอบๆก่อนนะคะว่ามันสุกเยอะไหม ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมาเก็บนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหม เราไปเก็บกันเลยค่ะ นกเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูตรงนี้ ดกไหม น่า มีทั้งเขียวทั้งแดงเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมาเก็บ ใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าเก็บคนเดียวนะ redcurrant นี้เราก็เอาไปทำเป็น compote นะคะ หรือว่าไอศครีม หรือจะทำ red currant jelly นะคะ จะทานกับอบแกะนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> เก็บมันเลยค่ะ เยอะ เก็บคนเดียวนี้ใช้เวลานานนะเนี่ย <laughs> มันก็มีทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ นกก็เยอะมาทุกวันเลย เมื่อวานนี้แดงเยอะนะ สงสัยมันหาที่เข้าได้ก็เลย ไม่ค่อยกินเกือบหมดแล้ว ถ้าเราไม่เก็บนี่มันจะกินไปหมดเลย แล้วก็จะเอาไปทำ red currant jelly นะคะ เราปลูกเองนี่อร่อยนะคะ หวานด้วย หวานอมเปรี้ยว <laughs> มันจะลูกเล็กเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมัน ดูค่ะ ดกมากเลยค่ะ แต่มันยังเขียวอยู่เนาะ ข้างล่างนี่ยังเขียวเลย ดูลูกนี้ค่ะ เยอะเลย แดงเยอะเลย <laughs> ก็จะมาพูดถึงเรื่องวัคซีนนะคะ ฉีดแล้วนะคะ ครบ2เข็มแล้วค่ะ <laughs> ฉีดแอสตราเซเนกาหรือว่าอะไรนี่แหละ ครบ2เข็มแล้วค่ะ ไม่อาการข้างเคียงไม่มีเลยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรง เราเป็นคนไม่ชอบ ดื่ม เหล้าค่ะ <laughs> แอลกอฮอล์ค่ะ เข็มแรกก็ฉีด2เดือนเนาะ2เดือนที่แล้ว ไปฉีดแต่เขาไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยจัดเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เขาไม่รู้ว่าจะมีคนมาเยอะ ตอนนั้นก็ยุ่งคนที่ยังไม่ถึงเวลาฉีดเขาก็ไปยืนเข้าแถวก่อนนะคะ คิวเยอะเราไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ แต่รอบ2นี้เขาจัดเป็นระเบียบ <laughs> เราไปถึงก่อนครึ่งชั่วโมง เขาก็ให้รอค่ะสำหรับที่เราจองเขาก็ให้รหัสของเรามา แล้วก็นัดวันไปเราก็ไปค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีทั้งดิบทั้งสุกนะคะ เราก็พยายาม ค่อยๆเก็บเอา แล้วก็จะเหลือลูกดิบอยู่ค่ะ นิดนึง ไว้นกกินเนาะ นกมันคงจะมาขโมยกินหมดเลย อยากให้ที่บ้านเราเป็นระบบแบบนี้เนาะ เวลาเราจะฉีด วัคซีนนะคะ ไม่ต้องรอให้คน ตายเยอะ สงสารคนที่ไปเข้าคิวเนาะ รอตรวจโควิดนะคะ ดูข่าวแล้วสลดใจมากเลยค่ะ สงสารด้วย ลิโตนนะเนาะค่ะเนาะ ลิโตนคน ที่เป็นโควิดแล้วบ่มีโรงพยาบาลไปรับนะคะเนาะ โอ้ บ้านเฮานี่เห็นแก่เงินเนาะค่ะเนาะ โรงพยาบาลนี่คันเฮาบ่มีเงิน ถ้าไม่มีตังค์นี่ก็ไม่มีคนไปรับ <laughs> นี่แหละไม่ชอบระบบ การบริหารเมืองไทยเนาะ อะไรก็เงิน ถ้าเราไม่มีเงินก็ ไปไม่ได้ พยายามจะไม่เอาใบมัน เอาขั้วมัน เดี๋ยวเราก็ไปเก็บอีกทีนึง ถ้าเราไม่เก็บนี่นะคะ อาทิตย์หน้านี่เกลี้ยงเลย <laughs> นกมันก็พยายามเข้ามาจนได้นะคะ ดูนะคะ ดู <laughs> ชิมไหมเด้อ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อร่อย ออกหวานๆนิดนึงค่ะ ดูมือ <laughs> อร่อยค่ะ มีหน้าแหละนกมันถึงชอบเนาะ <laughs> กินทุกวันเลย มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ <laughs> ทั้งแดงทั้งเขียว เหมือนกับที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่เลย ขายนะ เขาก็จะเด็ดมาแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะเด็ดมาขายแบบนี้นะคะ ไม่งั้นแล้วมันจะช้ำค่ะ เก็บไม่ได้นาน แต่นี่สวนของเราเองเราก็เด็ดเอาทีละลูก ที่มันยังไม่แดงแล้วก็เอาไว้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังต่อนะคะ ตรงนี้ก็เยอะ นี่ค่ะ ถ้าเราไปเก็บ เขาก็จะแบบนี้นะคะ เขาจะเอาแบบนี้ ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเด็ดแบบนี้ค่ะ เด็ดเอาทั้งขั้วมาเลย เพราะว่ามันจะได้ดูสวยงามค่ะ ดูค่ะ ดูแถวนี้ดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดกมาก เห็นไหมคะ ดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดก ดกเยอะๆเลย <laughs> นี่ก็ดกค่ะเลย งากองเลย เก็บลำบากค่ะ เพราะเราอยู่กับเน็ตเนาะ ถ้าจะรื้อมันก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็ รื้อนี่หมดเลยนะคะเนี่ย นกเยอะ <laughs> มีแต่พูดคำว่านก นก นกอยู่นั่นแหละ <laughs> นก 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 นะคะ เยอะเลยค่ะ มืดๆค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝนจะตก ครึ้มๆ <laughs> คลิปจะดูออกมืดๆหนึ่ง มืดๆไปหน่อยก็ขอโทษนะคะ ลูกเล็ก <laughs> สุกแล้ว นี่ค่ะ เด็ด นี่ก็จะเด็ดไปเลย ลูกใหญ่นะคะ กิ่งนี้ <laughs> ทั้งเขียว ทั้งเขียว ทั้งแดง เก็บเลย มาสวนตอนค่ำแล้วนะคะเนี่ยประมาณ 6 โมงหรือว่าทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ยังเก็บอยู่เลย <laughs> อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครึ้มๆเนาะวันนี้เนาะ พี่น้องใกล้จะแล้วแล้วค่ะ ใช้เวลาแหน่จักหน่อย ใช้เวลาหน่อยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนมาเก็บช่วยกันนะคะ นี่จะเข้าหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อน <laughs> หน้าร้อนฝนตกทุกวันเลย <laughs> จะเงียบๆฟังเสียงนกนะคะ ฟังเสียงนกไปนะคะ พูดไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร <laughs> เรื่องส่วนตัวก็มีไม่เยอะไม่ตลกเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ redcurrant ของเราก็ได้เยอะนะคะ วันนี้ ผมยุ่งไปหมดเลยค่ะ <laughs> มัวเก็บอยู่ข้างในนะคะ ผมก็เลยไปหมดเลยค่ะ ทั้งเกาะด่างทั้งอะไร <laughs> ดูยุ่งๆไปเลย บอกไว้แล้วว่าเราจะเอาไปทำเจลลี่นะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะ ไปดูว่าเราทำกันยังไงเจลลี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย